แกเป็นผู้พิการนะคะมาเก็บขยะหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูแก มาเก็บหน้าบ้านอนุญาตให้แกเอาไป เอาตา ตามาเก็บ อ่าตาตาชะโมโอ้ยตาชะโมโอ้ย
รี
ตารีสวัสดีค่ะผู้ผู้ชมก็อยากเห็น โนโนสระนะตาอยู่บ้านไหน
จบปริง
อยู่สระปริงอยู่บ้านว่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ่อเก็บขยะรู้อยู่ตะลุตรา
โยนเตีย
อยู่ตะลุหนองปะเตีย
บา
แต่แล้วแกก็จะเอาไปไว้ที่บ้านนะ
บา
คะหนึ่งแล้วอันนี้เราช่วยบริจาคช่วยให้แก อันนี้เราช่วยแกไปนะคะ แกก็ยัง
ปนมัดผู้ศูนย์
จ้ะ
ศูนย์ก็นี่เปลี่ยนแต่ศาสตร์
อ๋อโกนยายเปลี่ยนตาศาสตร์ตาตาแบมันในเซินกับบ้านแบแบมันเยยเซินเออเออ
ครับ
ไอ้โนโนสระปริงเนาะ
บา
อ๋อตากดพิการจะไหนกดย้อนโอ้ยตาเป็น
ยนรถมอไซค์
อ๋อพ่อแม่พี่น้องเป็นเพราะว่ารถนะคะรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ตาก็พิการ พิการครึ่งซีกเนาะตาเนาะ
ครับ ตายไปครึ่ง
ตา ครึ่งหนึ่งเลย อ๋อจ้ะ
นี่ นี่
เป็นมากี่ปีแล้วตาเกิดโมประมาณ ประมาณชนะเฮย
สาม สามสิบปีมั้ง
สามสิบปีแล้วตาบอก
ตอนนู้นผมอายุ
อ๋อ
ยี่สิบกว่า ที่สาม
ตาก็มาเดินมาเก็บขยะที่หน้าบ้านตามาเก็บได้แต่แต่ตาบอกว่านังยัวตาต้องบอกตะโกนบอกเจ้าของด้วยนะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นขโมย
ไม่กล้า ครับผมไม่กล้า
ค่ะ ต้องต้องบอกขออนุญาตครับเจเดอต้องปรับกี่ซ่อนไหมโนโนมา
กลัวเขามอง ผมขับผมขับไปโต๊ะหมา
จ้า
ออกมาจากวันคุณนึกว่า
ฮะ โอ้ย
กับผม
จ้าจ้า โยมโยมไม่หวงหรอกให้ตาเก็บไปเลยแต่ว่าตาต้องบอกไม่งั้นเราจะเข้าใจผิดหาว่าเป็นขโมยอีก
ครับ มา ครับครับ
แต่พอตามาเก็บเราก็อนุญาตให้ตาเก็บได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ตาเก็บไปเลยแล้วแล้วลูกหลานไม่มีเหรอคะตา
มีครับ
โอ้ลูกกี่คนแล้วน่ะ
สามคนตายอีกคนหนึ่ง
ตายคนหนึ่งตาอยู่บ้านว่า
ครับดูสองมีผู้ชายมีไม่มีผู้หญิง
โอ้จ้าจ้าจ้า
มีผู้ชาย
ตาตาอายุลาเฮ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่คะตา
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบหกมั้งปีโลก
อืม ปีวอก อ๋อห้าสิบกว่า
ห้าสิบ
ห้าสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้วเท่าไหร่
หก ครับครับครับ
อ๋อจ้าจ้า ตาก็มาเก็บนะ ก็ช่วยช่วย กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะตาชื่อ
รีครับ
ตารีแห่งบ้านว่าตำบลตาเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นผู้พิการที่มีความ อดทนแล้วก็ไม่ย่อท้อเชิญตาเก็บตามสบายเลยค่ะขอบคุณตามากที่ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเราก็จะดู จะดูตาเก็บนะคะ ตาเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยจะสะดวกนะคะแต่ก็พยายามใช้ความสามารถ เมื่อกี้เห็นเราเห็นแกแล้วแวบๆเราก็นึกว่าใครมาทำอะไรหน้าบ้านเราก็ออกมาดู ออกมาดูว่าเห็นว่าตาเป็นคนเก็บขยะก็เลย อนุญาตแกไปให้แกเก็บแต่ว่าให้แกบอกเราด้วย <laughs> จะไม่งั้นเราจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็น ขโมยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่ทำมาหากินนะคะเลี้ยงชีพตัวเอง ตาก็มีลูกนะคะมีลูกสามคน ลูกเขาก็เลี้ยงดูตาไหม
เลี้ยงครับ
ก็เลี้ยงเนาะแต่ว่าอันนี้เราหารายได้พิเศษเนาะ
ครับ
หาเก็บไปเรามีพลัง
อันนี้ก็เลี้ยงหลาน
อืมเลี้ยงหลานด้วย
หลานไปโรงเรียน
ให้หลานไปโรงเรียน จ้าจ้าอาชีพอันเจ้มเจ้า เก็บไปเลยตาอยู่ในนั้นน่ะมีลูกเก็บได้ก็เก็บไปเลย อืม ของที่แกเก็บได้วันนี้นะคะเยอะพอสมควรอันนี้เราบริจาคให้แกหนึ่งถุง ถุงพลาสติกแกก็เดินเก็บมาเรื่อยตามถนนตามบ้านอะไรก็
ตามมา
ขออนุญาตให้เก็บแกก็เก็บนะคะ รถก็เยอะรถก็วิ่งเร็วด้วยอันตรายด้วยตาเอ้ย ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตารีด้วยนะคะตารีแห่งบ้านว่า เป็นคนที่ไม่ยอมย่อท้อต่อโชคชะตาค่ะ อันไหนพอทำได้ก็ทำนะคะ ตาเก็บนะคะ เก็บด้วยความยากลำบากใช้มือเดียวนะคะนี่ ตาใช้มือเดียวเก็บ อ่า นี่ก็ให้ตาเก็บไป ดูตอนแกเก็บไปนะคะ ใช้มือเก็บเลยให้แกเก็บ ปกติป้าอื่นแกจะมารับซื้อแกก็จะมาเก็บเอาเองอะ
ครับครับ
แต่ว่า วันนี้ป้าอื่นอด <laughs> ป้าอื่นไม่ต้องเอานะวันนี้ <laughs> ให้ตาไปก่อน ให้ตาเก็บไป เก็บไปเลยตาอันไหนขวดอันไหนพอขายได้พลาสติกอันไหนขายได้เอาไป ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่
ครับ
อันไหนขายไม่ออกก็ไม่ต้องเอาไป จ้าขวดโซดงขวดโซดาได้หมด ค่ะแค่นี้นะคะตาขอบคุณมากสวัสดีค่ะตาสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ